ในสัปดาห์นี้เราจะมีรายการพิเศษ
รายการอะไรครับพี่ฮั่น
ก็คือรายการนี่แหละอยู่ในนี้แหละนะครับ เป็นรายการที่หาหุ้นนะครับ ฟื้นคืนชีพ
โอ้โห
เข้าธีม Halloween เลยนะครับ อารมณ์แบบว่าซอมบี้ทะลุออกมาจากฝาโลงเลย
อ๋อเหมือนตอนที่ตอนเด็กๆที่ผมดูการ์ตูนเลยนะ
นะ
เวลามีอะไรเกี่ยวกับผีเกี่ยวกับซอมบี้เนี่ย โอ้โห เขาจะชอบเล่นมุกนี้กันมากเลย
อืม
ดังนั้นเราก็เลยจะจะทำหุ้นที่กำลังจะฟื้นคืนชีพขึ้นมานะครับ
อืม
เพื่อให้เข้ากับธีม
นะครับ อืม โดยหุ้นนะครับ ที่จะฟื้นคืนชีพที่เราจะเห็นกันเนี่ย เราบอกก่อนเลยว่าวันละตัวนะ
ครับผม
นะครับ วันละตัวอ่ะในตัวแรกที่เราจะพูดถึงกันนะครับ ในฝั่งของหุ้นฟื้นคืนชีพ นั่นคือในตัวของบ้านปู
บ้านปูพาวเวอร์นะครับ
ถามว่าเฮ้ยทำไมเป็นบ้านปูนะครับทำไมถึงเป็นบ้านปู สิ่งที่เราจะบอกท่านก็คือว่ามันมีหลายปัจจัยเข้ามานะครับ ถามว่าในธุรกิจของบ้านปูทำอะไรบ้างนะครับ
อืมบ้านปูนะครับ
หลักๆนะครับ เขามีในเรื่องของที่ว่าการขายถ่านหิน
อืม
แล้วก็มีการผลิตไฟฟ้านะครับมีการขายแก๊สนะครับ
ใช่ครับ
น้ำมันนิดหน่อย
อืม ครับผม
เท่ากับว่าณตอนนี้ธุรกิจเขาอะขึ้นอยู่กับถ่านหิน
อืม
แล้วแนวโน้มของการใช้ถ่านหินมีโอกาสเยอะขึ้นไหม
ครับ
บอกได้เลยว่ามีโอกาสเยอะมากๆครับ
อืม
ถามว่าเยอะจากอะไรนะครับ เราอยากให้ท่านได้ดูว่าณตอนนี้สิ่งที่ท่านจะเห็นก็คือเราจะเปรียบเทียบสถานการณ์ต่างๆของเอ่อสินค้าที่เป็นพลังงานนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในตัวแรกนะครับ นั่นคือถ่านหิน
ถ่านหินนะครับ
เอ็น ซี เอฟ เป็นยังไงนะครับ
อืม
แล้วก็ในตัวที่สองนะครับ จะเป็นตัวของเอ่อ
แก๊สธรรมชาตินะครับ
แก๊สธรรมชาตินะครับ แล้วก็ตัวที่สามนะครับ ราคาน้ำมัน
อืม
ในฝั่งยุโรป อันนี้คือฝั่งยุโรปทั้งหมดนะ
ครับผม
ท่านเห็นอะไรไหมครับ เห็นว่ามันตีกันมาก <laughs> ไม่ใช่
นั่นสิครับ เดี๋ยวผมปรับเป็นลายชาร์ตไหมครับ
โอเค โอเค ต้องปรับทีอันนะ เอ่อ ใน ในเรื่องของที่เราคุยกันเนี่ย ก็คือว่าเราจะพบว่าในฝั่งของการพูดถึงว่า เฮ้ย ทำไมนะครับ ใน ใน ในฝั่งของพลังงานเนาะ เราจะเห็นว่าราคาพลังงานนะครับ ในสามตัวนี้เปรียบเทียบกันเลย
ครับผม
ไม่ว่าจะเป็นถ่านหินนะครับเป็นแก๊สธรรมชาติ
อืม
นั่นถ่านหินสีแดงนะครับ แก๊สธรรมชาติสีน้ำเงิน
ครับ
แล้วก็สีดำจะเป็นน้ำมันดิบ
ราคาน้ำมันนะครับ
เบนซ์
อืม
ท่านเห็นไหมครับว่าสองตัวก็คือราคาน้ำมันกับราคาแก๊สธรรมชาติปรับตัวเพิ่มสูงขึ้น
โอ้โฮ
แบบมากๆเลย แต่ถ่านหินน่ะลงมาค่อนข้างเยอะ
ครับ
เนี่ยแสดงให้เห็นว่า ถ้าเกิดว่าคนหรือใครก็ตามนะครับที่จะใช้พลังงานที่ทดแทนกันเนี่ย
อืม
มีโอกาสสูงที่จะใช้ราคาแก๊สธรรมชาติเนี่ยเข้ามาเยอะขึ้นเอ้ยใช่ใช้ถ่านหินเข้าไปใช้ถ่านหินเข้ามาเยอะขึ้นเพราะว่าราคาถ่านหินเนี่ยถูกมากเมื่อเทียบกับแก๊สธรรมชาติแล้วก็น้ำมัน
เข้ามา อืม ครับผม
โอ้โหอันนี้เห็นภาพชัดแล้วนะหนึ่งแล้ว
โอ้โฮ
แล้วถามว่าหลังจากนี้ความต้องการใช้แก๊สธรรมชาติจะมีเยอะขึ้นหรือไม่
อื้อฮือ
หน้าหนาวไง
หน้าหนาวของในฝั่งของยุโรปเนาะครับ
อืมในยุโรปนะครับมีโอกาสที่จะใช้พลังงานเนี่ยเพิ่มสูงขึ้น
ใช่ครับ
โอ้โหอันนี้ก็เป็นที่มาที่ไปว่าทำไมอ่าตัวของBANPUนะครับถึงจะฟื้นคืนชีพขึ้นมาได้
ครับผม
อ่านี่ก็คือเหตุและผลนะครับของการต้องการใช้นะครับในฝั่งของแก๊สธรรมชาติเอ่อในฝั่งของเอ่อถ่านหินนะครับที่จะเพิ่มขึ้นณตอนนี้นะครับถ้าใครอยากจะตามในฝั่งของBANPUนะครับถ้าไม่หลุดโลเดิมเจ็ดบาทห้าสิบ
ครับผม ถ่านหินนะครับ ครับ
แนะนำเก็บของนะครับ
อื้อฮือ
แล้วตัวนี้หลังจากอ่าไปปลายปีเราจะเริ่มมาทำกำไรกัน
อา
เพราะว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ยในช่วงของหน้าหนาวเนี่ยมันก็จะหนักๆในช่วงของ
ครับผม
สิบเอ็ด สิบสอง
อืม
นะครับแล้วปลายสิบสองเนี่ยอาจอาจจะเป็นประมาณเดือนวันที่หนึ่งปีหน้าก็ยังมีโอกาสเป็นไปได้ที่จะขึ้นต่อด้วยซ้ำนะครับเพราะเราเห็นเห็นไซเคิลหรือเปล่าครับอันที่สองคือไซเคิลนะครับถามว่าเฮ้ยไซเคิลเป็นยังไงอ่ะท่านจะเห็นภาพครับว่าในช่วงของเอ่อกราฟเนาะหรือราคาต่างๆเนี่ยที่เราที่เราเห็นภาพกันเนี่ยปรากฏว่าทุกๆไซเคิลเนี่ยในช่วงของปลายปลายปีนะครับ
ครับผม อืม ครับ อืม อืม
เราจะเห็นการปรับขึ้นตลอดนะ
โอ้โฮ
ในฝั่งของไม่ว่าจะเป็น BANPU นะครับในปีที่แล้ว
ในปี หก ห้า เนาะครับ
อืมหกห้าหรือในปีหกสี่นะครับท่านก็เห็นว่าปลายปลายปีเนี่ยโอ้โหมาแล้วนะเริ่มจะมาแล้วนะครับเริ่มจะมาหรือปีก่อนๆนะครับในปีแบบอ่ะช่วงของปีหก
อืม
หกสาม
หกสามนะครับ
โอ้โหอันนี้หนักเลย
โอ้โฮ
นะครับก็คือขึ้นเยอะเห็นไหมครับว่าไซเคิลหรือวัฏจักรของหุ้นเนี่ยหุ้นเกี่ยวกับราคาพลังงานหรือแม้แต่ในตัวของBANPUที่ทำเรื่องของถ่านหินเนี่ยก็ขึ้นเยอะมากๆนี่คือข้อได้เปรียบนะครับที่เราจะเห็นข้อมูลตรงนี้ก่อนโอเคฉะนั้นถ้าใครอยากสะสมนะครับในหุ้นฟื้นคืนชีพแนะนำBANPUเป็นตัวแรกเลย
ครับผม ครับผม อืม ครับผม
นะครับแล้วก็พรุ่งนี้จะเป็นตัวไหนสามารถติดตามได้นะครับในตอนเช้าของรายการ
อา
Market Wake Up
ใช่ครับ
เริ่มเนี่ยก็จะประมาณสักเก้าโมงทุกครั้ง
อืม
นะครับโอเคนี่คือในภาพของ
หุ้นฟื้นคืนชีพนะครับ
หุ้นฟื้นคืนชีพ โอ้โห
โอ้โฮ